ครับเดี๋ยวผมไปลงทะเบียนก่อนนะครับ นี่ก็บรรยากาศลงทะเบียน
อ้าวไม่ลงเขาเหรอ
ลงครับ
มามา
มีชัยบอกมีชัย
เอ๊ะพารันกวางเราไปนับพระปะ
ไม่ใช่ครับอะไร
ไม่ยก ไม่อยากบอกชื่อเดี๋ยวจะลองเอาแอบไปที่บ้าน หายเลยผม
ดีดี
เปลี่ยนชื่อใหม่นะ
เดียว
จะไปหาร้านค้าหน่อย
ติดต่อมาเลย
คนแดง
นก
สวัสดีครับวันนี้ก็ มาแข่งนกที่ศรีสะเกษครับจังหวัดศรีสะเกษก็ นี่เริ่มมาแล้วนะครับลงทะเบียนแล้ว นะครับ กำลังลงทะเบียน
ผ่านไหมนี่อาจารย์แล้ว
มาก่อนเขาเลยนะครับวันนี้ครับ ผมมาจากสุรินทร์นะครับศรีขอรภูมิ มาอย่างไกลเลย
นี่นี่สามเศร้านี่
สามสามปลุกแล้วแล้วอะไรแล้วเร็วตัน
มันมัน
นี่ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ
เศร้าหมดเลยเหลือเศร้าเดียวว่างวันนี้
บรรยากาศรอบๆตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมา
เหลือยี่สิบนี่จับโ
มาติดมาที่
ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับลงทะเบียนนะครับตอนนี้ลงทะเบียนอยู่ครับเดี๋ยวเรา ไปชม ตอนต่อไปได้เลยนะครับผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม
ของผมสวยครับ อันนี้มา
นี่ก็ทีมงานครับ มากมายเยอะแยะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเลย ครับต่อไปครับผม อันนี้บรรยากาศครับ ที่จะปล่อยนกแล้วครับ จะปล่อยผู้สมัคร ลงแข่งขันนะครับ หกโมงเช้านะครับผม
สองสาม
กระบะเขียวก็เป็นของผมนะครับ แบ่งปันกัน
เป็นกูกันดีกว่า
เอาวางเป็นแถวครับมาฟังกติกาครับ
ครับอันนี้มาฟังกติกา
แล้วก็มีคำบอกครับเพราะตอน ครับ นกลงมีคำบอกเนาะแล้วก็ท้ายตรงนี้ใช่ไหม
เบอร์
ครับ ครับ กลุ่มสี่ด้วยครับเด้อ เขาบอกกลุ่มสี่ครับ
กลุ่มสี่
แล้วก็ท้ายเบอร์ใส่น้ำเด้อ
กลุ่มสี่ครับ กลุ่มสี่เนาะ กลุ่มสี่
อะไรครับ
พิษเหนื่อยเว้ย
ครับสี่
กลุ่มสี่ครับกลุ่มสี่นะครับท้ายคลิปมี number
กลุ่มสี่
กลุ่มสี่
ท้าย
กลุ่มสี่นะครับโชว์บัตรแล้วก็
ครับ
ท้ายคลิปกลุ่มสี่นะครับ
กลุ่มสี่กลุ่มสี่ครับ
อันนี้ก็นักกีฬา
ไปครับเอาเลยเด้อขอบคุณหลายๆมันมัน
ครับผมขอบคุณครับ
เฮงนะครับ
ครับผม ลงแล้วนะครับ โอ้ยมาลงฝั่งนี้นะครับ โอ้โหลงอีกข้างหนึ่ง ไม่น่าเลย นะครับลงอีกข้างหนึ่ง ไม่รู้จะเดินหรือเปล่าเดินเดิน เดินแล้วนะครับ เดินแล้ว นำบัตรนะครับสิบเจ็ดนะของผมนะครับใบหยกสิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ดใบหยกนะครับ ครับของผมสามศรีสะเกษครับ ไม่รู้ว่านกจะข้ามหรือเปล่า ถ้าไม่ข้ามก็ไม่ติด ต้องข้ามนะครับ โอ้ย ข้ามไหมเนาะ พลาดแล้ว นะครับไม่รู้จะข้ามหรือเปล่า ขอให้ข้ามนะครับ ถ้าข้ามติดแน่ๆ เพราะผมปักคุณแค่หัวเดียว นะครับ มาอีกตัวแล้วนะครับมาอีกตัวแล้ว ครับคู่อีกตัวแล้ว ไม่รู้จะลงนะครับถ้าลงอีกตัวก็ ลงคู่เลย ให้มันลงอีกตัวนะครับ เดินแล้วนะครับเดินแล้ว อ่าเดินไปแล้วนะครับเดินไปแล้ว เดินไปแล้วนะครับ เดินไปแล้ว ยังนะครับวนวนอยู่นะครับ โอ้โห น่าจะลงอีกตัวหนึ่งนะ ให้เดินนะครับขอแต่ให้มันเดินนะครับแล้วก็นกต่อจะไล่เอง อ่ะเดี๋ยวนกต่อไล่นะครับอันนี้เดินแล้วเดี๋ยวนกต่อไล่เข้าไป อ่ะไล่ไปแล้วไล่แล้วไล่แล้วไล่ โอ้ยไม่โดนนะครับไม่โดนอีก ตอนนี้ก็หมาก็มาเอานกต่อไล่แล้ว มันเดินไม่กว้างนะครับติดแล้วนะครับติดแล้วติดแล้ว ครับแป๊บนึงครับ โอเคครับผม อันนี้ใบหยกนะครับจัดแล้ว เอาเฉลยก่อนนะครับตอนนี้ ติดแล้วครับ ใบหยกนะครับจัดให้ครับ ใบหยกนะครับใบหยก จัดให้ครับ เอาเดี๋ยวหาบัตรก่อนนะครับ สิบเจ็ดนะครับของผมสิบเจ็ดนะครับสนามจังหวัดศรีสะเกษนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปหมายต่อไปเลย นะครับ ผมครับ มาแล้วนะครับมาแล้วเดินมาแล้ว <coughs> ครับ เดินมาแล้วสนามศรีสะเกษครับสนามศรีสะเกษ ครับมาแล้วใบหยกนะครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมตอนนี้ครูมาแล้วครูมาแล้วนะครับถ้าติดนี้ก็แต้มสองครับผมเดี๋ยวโชว์บัตรให้ดู นะครับ อันนี้สิบเจ็ดเห็นไหมน้อง สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดอ่าตอนนี้นกต่อ ครูแล้วนะครับอ่านกป่าก็ครูเดินมาแล้วเดินมาแล้วนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ แกะคุณไม่ทันนะครับ ครับถ้าเข้าเข้าฝั่งนี้ไม่มีคุณแน่นอนนะครับ คุณมันอยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าเล็งจากเสาไฟฟ้า นะครับถ้าเดินอ้อมยังไงก็โดนถ้าลงคันนานะครับ ลงคันนาแล้วมาอีกฝั่งหนึ่งติดแน่นอนโยนผมโยนคุณทิ้งก่อนนะครับ <laughs> นะครับโอ้ยผมกลัวมันตีนกต่อนะครับเพราะว่านกต่อผมเจ็บตัวอยู่นะครับตอนนี้ อ่ะข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วนะครับเดี๋ยวนกต่อจะไล่ดู นะครับ ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว นะครับไม่รู้ว่า เดี๋ยวนกต่อจะไล่นะครับ โอ้โห ขนาดเดินขนาดนี้ยังไม่โดน นะครับมันระยะประชิดเกิน นะครับ อ่ะอ่ะไล่แล้วไล่ไปแล้วติดเยอะติดเดินเดิน โอ้โหถ้าเดินขนาดนี้ไม่ติดก็ ไม่รู้จะพูดไงครับสองตัวมาสองนะครับตอนนี้ ติดยังเนาะ ให้มันลงสอง เอาติดแล้ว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 ครับติดแล้วติดแล้ว โอเคครับไปเอาก่อนนะครับ แล้วนะครับ <laughs> ตกแล้วนะครับตกแล้วไปแล้วนู่นไปแล้ว ครับแป๊บนึงครับผม หนึ่งครับแป๊บนึงครับ ครับผมติดแล้ว โอ้คนเดียวด้วยนะครับเอายาก ครับโอเค เกือบหลุดครับ เกือบหลุด สนามศรีสะเกษครับ นัมเบอร์สิบเจ็ด นะครับแต้มที่สอง อันนี้เสียงใหญ่นะเสียงใหญ่มากเลยนะครับ แต้มสองครับผมใบหยกนะครับแต้มสองสายสี่นะครับกลุ่มสี่กลุ่มสี่หรือสายสี่นี่แหละ โอเคครับผมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมเก็บนกก่อน มาคนเดียวนะครับไม่ทัน ลงแล้วครับลงแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้น นะครับเหมือนเดิมปักคุณหัวเดียวนะครับ เดินมาก็โดนไม่เดินก็ไม่โดนครับ ลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับใบหยกนะครับ ถ้าเดินข้ามมาก็น่าจะได้ เอาข้ามมานะครับข้ามมานะครับ ข้ามมานะครับข้ามมา โดนไหมครับ ไม่โดนหรอก ลงข้างล่างนะครับนี่เห็นไหม ทำไมมาฝั่งนี้ก็ไม่โดน นะครับถ้าติดนี่ก็แต้มสามครับ โดนไหมครับโดนไหมเตะไหมเนาะ เตะไหมครับ คุณไหมด้วยอ้าวเตะแล้วนะครับเตะแล้ว เตะไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เตะหรือไม่เตะอ่ะยังยังเตะแล้วครับเตะแล้วเตะแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไม่ได้เฉลย เอา เตะแล้วครับเตะแล้ว ครับผม สวยงาม นะครับ ใบหยกครับ
ครับเด้อจัด
บรรยากาศจับรางวัลครับ
พลาดประกันใดขอโทษขออภัยนะครับเด้อ
สนามศรีสะเกษครับผม ผมผมได้สี่แต้มครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไปได้เลย
พี่สูงว่าพี่สูง